ปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วปลายด้วยแรงรักทะยานโลดไปแม้จะสาหัสจะหนักหนาก็จะไม่ท้อไม่ท้อแต่จะขอเดินหน้าไปถ้าคุณคุ้นเนื้อเพลงนี้ใช่แล้วครับเรากำลังเข้าสู่วัยกลางคนกันแล้วแหละส่วนหนูๆที่ไม่ได้คุ้นว่ามันคือเพลงอะไรผมก็บอกคุณได้แค่ว่าผมเป็นพ่อคุณได้เกมที่ทำจาก ไอ พี ของดิจิมอนนั้นก็มีหลากหลายเลยล่ะครับซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผมพลาดผ่านมันมาพอสมควรเลยและถ้าถามว่าอันไหนโปรดปรานที่สุดล่ะก็ Rumble Arena ไม่รู้เกิดทันกันหรือเปล่า
แสดงว่ารอบนี้จะกลับมาทำคลิปเกมเก่าๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ
ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นแต่อาจจะยังก่อนนะ <laughs> เพราะในตอนนี้ Crystal of Atlan ได้มีอีเวนต์ใหม่กำลังเข้ามาล่ะครับเกริ่นมาขนาดนี้ก็น่าจะรู้ว่า collab อะไรน่าจะประทับใจเด็กหนวดหลายๆคนกับ Collaboration Digimon Adventure ที่คุณจะได้ไปกระทบไหล่กับเหล่าดิจิมอนขวัญใจในตำนานเอ้ยจำอากุมอนได้หรือเปล่าล่ะเปลี่ยนร่างเป็นโวเกรมอนให้ตายเถอะดีไซน์ของเจ้าตัวนี้ก็ยังดูเท่ดู cool ไม่เคยตกยุคไปเลยมากับเจ้าแมวเทลมอนที่สามารถแปลงร่างเป็นแองเจิลวูมอนได้เอ้ายืนอย่างนี้เป็นพวกเดียวกันกับเราอย่างนั้นแหละแอบเสียดายหน่อยๆจนผมต้องไประบายกับเพื่อนใน Discord นะครับว่าผมอยากต่อสู้กับแม่แองเจิลวูมอนนี้มานานแล้ว
เอ๊เพื่อนกดอีโมให้แปลกๆนะครับว่ามีการแก้ไขด้วย
อ่าช่างมาเถอะเริ่มจากของสมนาคุณต่างๆที่คุณจะได้รับมันอย่างง่ายได้ในคำสั่งรวมผมดิจิตอลเพียง login ครบแปดวันรับสิ่งเหล่านี้ไปได้เลยนะครับเนี่ยผมเพิ่งมาถึงวันที่สี่ได้กรอบอากุมอนไปเลยเพิ่มกรอบโปรไฟล์คุณด้วยไฟโชติช่วงอันเร่าร้อนอย่าลืมแวะมาอัญเชิญคู่หูด้วยนะครับเผื่อคุณอยากได้เจ้าปาตามอนมาบินข้างหู ถามว่าได้รับมาจากไหนทุกๆสามสิบ stamina ที่คุณลงดันทั่วไปละซึ่งคุณสามารถนำเหรียญดิจิตอลมาขายกาชาตรงนี้ได้มันต้องเป็นของผมอยู่แล้วแหละ Let's go อ้าว ได้เฉยแล้วเด้อ status ดีซะด้วยเราใช้กันทั้งเมืองอะถ้ามีเอฟเฟกต์หูนี่น่าจะเสียงพับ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 กันระงมมี season pass ด้วยนะซึ่งของฟรีก็มีแจกรับเจ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่กันไปฟรีๆเลยล่ะครับกับเจ้าแมวเทลมอนทำให้เออ แม่ทัศมากิฉันต้อง ขายอีเวนต์ใหม่อะนะโทษทีฉันต้องเอา ไว้โอกาสหน้าเราจะมาสนุกกันใหม่นะ <laughs> เนี่ยคุณดูสิเอ้ยอย่างน่ารัก ถูกใจทาสแมวทั้งหลายมาเลยมาเลยมาเลย ตามเราเจ้าแมวน้อย เออ เออมาทางนี้มาทางนี้เออโดนข้อหาทรมานสัตว์ไหมเนี่ยซึ่งการเก็บเลเวล season pass ในครั้งนี้นั้นได้มาจากการเก็บช่วงเวลาในการประจนภัยล่ะครับและถ้าถามว่าคะแนนส่วนนั้นได้มาจากไหนก็คงต้องไปพูดถึงอาหารจานหลักของอีเวนต์นี้ล่ะครับกับ ศึกตัดสินมูเก้นดรามอนดิจิมอนจักรกลสุดยอดวายร้ายที่โผล่มาหลากหลายภาคมาแล้วล่ะครับยุทโธปกรณ์ของมันนี่บอกได้ว่าแน่นเครื่องแบบสุดๆไปเลยอานุภาพทำลายล้างนี้สามารถยิงบ้านแม่คุณหายได้ในพริบตาเดียวมาพร้อมด้วย mechanic อันซับซ้อนที่คุณต้องมีสติสตังในการต่อกรกับมันแบบสุดๆเลยล่ะเช่นการทำลายแกนสีข้อมูลให้ถูกต้องเพื่อยับยั้งท่าปืนใหญ่ทำลายล้างที่จะฆ่าชีวิตคุณได้แค่ในช็อตเดียวซึ่งรู้อะไรไหมผมอ่านผิดผมนึกว่าเป็นสีตรงกันข้าม อ้าวอยู่ผิดสีเหรอวะแล้วบอกตรงข้ามไอ้เฮียกวนภาษาไทยไม่แตกพลังชีวิตเริ่มต้นของมูเกนดรามอนนั้นจะสูงถึง หนึ่งพัน หลอดเลยล่ะครับแต่ว่าก็ว่าเถอะมันเป็นหลอดที่บางแบบสุดๆเลยล่ะครับคุณซัดไป skill นึงหายแบบโคตรเยอะใน phase แรกนั้นจะมีท่าเลเซอร์แบบทางยาวและท่า grappling ของมันที่หลบง่ายแบบสุดๆต้องยืนรอให้จับเพื่อเก็บ content น่ะแต่ว่าอืมถ้าจับก็เท่ใช้ได้เลยล่ะครับ missile กิงก้า destroyer วิ่งออกระยะได้ก็สบายหรือ Octagon Laser อันนี้วัดดวงนิดนึงว่าคุณอยู่ถูกมุมหรือเปล่าเพราะว่ามันเร็วแบบสุดๆเลยและท่าพุ่งที่มี hitbox กว้างมากแต่เชื่องช้าพอให้คุณจะได้ไหวตัวทันนะครับและระหว่างต่อสู้คุณอาจจะสังเกตลูกกลมๆเหล่านี้มันเป็นลูกแกนข้อมูลที่คุณสามารถทำลายได้แถมสองสีที่คุณเห็นนั้นจะได้รับ buff ที่แตกต่างกันด้วยนะครับลูกสีเหลืองทองนั้นคุณจะได้ buff การฟื้นฟู เอช พี ส่วนลูกสีแดงนั้นจะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ซึ่งมีประโยชน์ต่อการหลบหลายๆท่ามากเลยสังเกตเห็นใช่ไหมว่าคุณมีเอฟเฟกต์ของ buff รอบตัวคุณด้วยถ้าคุณไปตีแกนข้อมูลสีตรงข้ามกับ buff ที่คุณมีระวังมันระเบิดใส่หน้าได้ครับแรงชิบหาย จุดประสงค์ของการทำลายแกนข้อมูลนั้นไม่ได้ทำไปเพียงเพราะจะเอาแค่ buff หรอกนะครับแต่เมื่อมูเกนดรามอนนั้นมีเลือดลดลงไปเหลือแค่ห้าร้อยหลอดมันก็เริ่มจะมีอุปสรรคหนึ่งที่คุณต้องยับยั้งมันให้ได้โดยทำลายลูกแกนข้อมูลที่มีสี buff ตรงกับตัวเองยับยั้งการชาร์จมูเกนแคนนอนภายในระยะเวลาที่กำหนดให้ได้เพื่อปกป้องชีวิตของคุณและพวกพ้องก่อนมันจะสายเกินไปและใช่ละครับได้จังหวะสบโอกาสตอนมันทรุดตัวด้วยนะครับกระทืบมันตอนนี้ถ้าเพิ่มเติมที่คุณจะได้เจอก็คือ beam รอบทิศสัญชาตญาณของคุณคงบอกได้ทันทีเลยใช่ไหมว่าเราควรไปหลบตรงไหนแต่ก็อย่ามั่นใจเกินเหตุไปซะละ ทัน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 ตรงเพื่อน เอ้า ใช่ไหมนิดนึงก็ยังมีท่ายิบย่อยต่างๆที่คุณต้องไปลองเจอเองเลยครับแต่ผมเชื่อได้ว่าหลบได้อยู่แล้วสำหรับคุณน่ะขนาดผมลงดันนี้มา สามสี่ วันแล้วผมจำได้แทบทุกท่าแล้วแหละแต่รู้อะไรไหมผมก็ยังตายอยู่นั่นแหละมารุมมาตุ้มกับเจ้ามูเก้นจนหลอดเลือดมันเหลือแค่ห้าสิบคุณก็จะเจออีก phase ที่ตัดสินชี้ชะตาตี้คุณทั้งตี้ได้เลยล่ะครับกับการชาร์จปืนใหญ่มูเกนแคนนอนใน phase ที่สองที่อาจจะแตกต่างจากเดิมสักหน่อยคุณต้องสังเกตสีชาร์จปืนของเจ้ามูเกนดรามอนถ้ามันเป็นสีทองก็ไปต่อยสีทองถ้ามันเป็นสีแดงก็ไปต่อยสีแดงและเมื่อคุณได้สี buff ตามที่ต้องการแล้วให้รีบวิ่งเข้าพื้นที่ปลอดภัยที่กำหนดไว้เพียงเท่านั้นก็ทำให้คุณรอดจาก phase นี้ได้ไปอย่างง่ายดายเลยล่ะครับรอดแต่เพื่อนไม่รอด ตอนแรกผมก็สงสัย mechanic ใน phase สุดท้ายอยู่อย่างหนึ่งครับ ว่าเราสามารถต่อยลูกแกนข้อมูลที่ตรงสีได้กี่ลูกกันแน่ ซึ่งตอนผมโซโล่ก็ดูเหมือนว่าผมจะต่อยกี่ลูกก็ได้มันไม่ได้กำหนดอะไรไว้ จนผมได้มาบรรลุสัจธรรมว่าต้องต่อยแค่ลูกเดียวเมื่อได้เล่นกับคนอื่นล่ะครับโอเค buff เหลือง buff เหลือง buff เหลือง อ๋อลูก อ่า จังหวะดีจังหวะดี โอเค เฮ้ยตรงนั้นก็เหลืองนะ เฮ้ย เชี่ยเราไปแย่งเพื่อนดีกว่า เรา เพื่อนเพื่อนเขามีป่ะนะ เออลืมมันมันพอสำหรับสี่เพื่อนมี buff ไหมนะ ไอ้กูแย่งเพื่อน ว้ากูฆ่าเพื่อนขอโทษ และเหมือนผมจะลืมแนะนำเพื่อนร่วมทางเราในอีเวนต์นี้ไปด้วยนะครับ แต่คุณก็น่าจะเห็นใน trailer แล้วแหละ ในการลงอีเวนต์นี้นั้นจะได้ skill สัตว์เลี้ยงสอง skill แบบบังคับมาเลยนะครับ ซึ่งได้แก่วอร์เกรมอนที่ใช้ไกลอาร์ฟอร์ช่วยโจมตีขุด และแองเจิลวูมอนกับเซเลเชียลแอโร่ไม่ได้ยิงมอนนะแต่ยิงเราอะเพิ่ม buff อัตราการฟื้น เอช พี และ buff damage ชั่วขณะ ผมอยากได้เจ้าแมวเทลมอนในเลเวลสามมากเลยล่ะครับ ไม่ใช่ skill ที่โหดขึ้นหรอกเพราะอะไร เพราะปลดล็อกแอนิเมชันขนาดพักพิเศษในเมืองวับเปลี่ยนร่างเป็นเอเจนต์วูมอนซึ่งเจ้าอากุมอนถ้าสามดาวก็จะได้เป็นวอร์เกรมอนไปยืนในเมืองอยู่ล่ะครับ แต่อาจจะลำบากกว่าเจ้าเทลมอนไปซะหน่อยเพราะคุณต้องสุ่มกาชาให้ได้สามตัวไปเลยส่วนเจ้าเทลมอนอาแจกฟรีหนึ่งตัว Premium Battle Pass สามร้อยกว่าบาทได้อีกหนึ่งตัว และคุณก็แค่สุ่มกาชาเพิ่มอีกหนึ่งตัว ความเป็นไปได้มันเลยสูงกว่า เรามา ลองกันเลยดีกว่า ไป Let's go สิบโลแรกชมพูไปดิ ยี่สิบโลต่อมา ชมพูไปดิ สามสิบโลต่อมา ชมพูไปอีกดิสี่สิบโลต่อมา เฮ้ยมาแล้ว ฉันจะได้เป็นตัวบวกสิบสี่ขอบคุณครับใช่เวลาไหมเนี่ยห้าสิบโลต่อมา เอ้ย double ทองมาแล้วตัวบวกสิบ ลึกสุดคอไปเลยไหมล่ะเทล เธอไม่อยากอยู่กับเราเรื่องไงเราเป็นทาสแมวเราเลี้ยงแมวโคตรเยอะเลยเฮ้ยโอ้มี อ่ะอยู่ดีไหม อยู่ดีไหม อยู่ดี อยู่ใช่ไหมถูกต้องโลเจ็ดสิบโลต่อมา โอ้ทองอีกรอบ มา ทองทองสามทีติดดีใจทำไมเนี่ย Let's go ทองอีกรอบทองอย่างรัวแต่นายให้อัดเออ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 จะสุดทางเลยหรือไงโอ้ยชมพู ไม่เหลืออะไรต้องเสียอีกแล้ว เพชรที่ฉันสะสมมา ฉันต้องได้ให้โอ้ เออสิบโลสุดท้ายสิบโลสุดท้าย เออ ทองโอ้ สุดล้ำสุดเจ้ามัน หมดตัวถึงจะมาได้ขอบคุณที่ยังมา หมดหลอดเลยเหลือแค่นี้ครับ ใช่ละ ในที่สุดเราก็ได้มาเนี่ย ในที่สุดเราก็ได้มา ถึง ถึงจะสูญเสียไปทั้งหมดก็ตามแต่ วิวัฒนาการ โอ้มีฉากด้วย วู้ฮู้ Nice แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนเลยไหม โอ้โห แม่ แม่เจ้า เปลี่ยนแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวสิเทล เทลเทลเทลเปลี่ยนอีกทีสิ เทล เทลจะเปลี่ยนตอนไหนอีกอะ ตอนยืนไอเดียเหรอ ผมบอกได้เลยว่า ผมนั่งดูได้เป็นวันๆเลยล่ะครับ ว่าแต่ปุ่มขี่อยู่ไหนอะปุ่มขี่
อ่าตัวนี้ขี่ไม่ได้หรอกนะครับ มันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งน่ะการูรูมอนน่ะ
ไม่สูญเสียไปขนาดนี้บอกขี่ไม่ได้งั้นแหละใช่แล้วล่ะยังมีการใช้คุณผลานทรัพย์อีกในหมวดของสัตว์ขี่มีทั้งการูรูมอนและเมทัลการูรูมอนเลยนะผมเห็นคนในเมืองเขาขี่มาแล้วมันค่อนข้างที่จะเท่สุดๆไปเลยช่างเป็นสัตว์ขี่ที่ ไวด้วยนะแม่ ไวจนคุมไม่อยู่เลยพี่ อะ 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 อะไร วันวันกูเจอแต่ <laughs> ไปผจญภัยกับเราดิจิมอนได้แล้วใน Crystal of Atlan โหลดกันได้เลยที่ด้านใต้ description ไหว้จ้า